สวัสดีครับผมเชฟเสียบคานครับเมื่อคืนนี้พี่ๆที่อยู่ในกลุ่ม happy นะครับนะ5กลุ่ม 2,000 ชีวิตนะครับชุดโครงการ 3 ฟุตบอลญี่ปุ่นแตกรับประทานเต็มรวมไปถึงในด้านของฟุตบอลสดนะครับอย่างทางด้านของคาชิมะแอนเลอร์และก็จูบิโรอิวาตะมาตามนัดหมดเลยนะครับนะก็ถือว่าฟุตบอลสดเมื่อคืนนี้ในกลุ่มนะครับ happy ส่วนด้านของตัวเน้นตัววีที่เฉียบวางไว้ให้นะครับเมื่อคืนนี้นะครับมา3นะครับยก1พลาด1นะครับตัวที่ไม่มาคือเชลซีน่าเสียดายสุดๆชุดโครงการ3ก็พลาดเชลซีนี่นะครับส่วนด้านของนาโปลีนะครับนะเรอัลมาดริดนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับรวมถึงท็อตแนมฮอสเปอร์มาหมดเลยนะครับนะก็ถือว่าเมื่อวานนี้ครับผลประกอบการภาพรวมของเราเป็นบวกกันแน่นอนนะครับส่วนค่ำคืนนี้นะครับนะน่าสนใจมากๆ7คู่เหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นครับใครไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันหรือแม้กระทั่งเอาไว้รับนะครับการประกันทีมเน้นจากลุงเฉียบเนี่ยสามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันได้เลยครับถ้าการประกันทีมเน้นของเฉียบไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนนะครับ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไรแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันนะครับส่วนค่ำคืนนี้ครับ Monday Night ที่ 15 กันยายนครับ7คู่เหมือนเดิมครับบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกเราไปดูเกมเจลีกก่อนเลยครับเราไปดูในช่วงเวลาสัก 17 นาฬิกาตรงนะครับระหว่างด้านของนะครับ FC โตเกียววันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับโตเกียวเวดี้นะครับก็ถือว่าเป็น 2 ทีมจากเมืองโตเกียวเจอกันเองในศึกเจลีกนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 17 นาฬิกาตรงนะในส่วนของเกมคู่นี้ครับลุงเฉียบมีการนะครับจัดกิจกรรมทายผลสกอร์ครับจบลงที่เท่าไหร่ใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากลุงเฉียบสุขานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ลุงเฉียบวางไว้ด้วยนะครับเอาละครับเรามาดูในส่วนของตารางคะแนนครับสำหรับเจลีกเนี่ยใกล้จะปิดฤดูกาลเต็มทีแล้วครับทางด้านของโตเกียวนะครับเจ้าถิ่นเนี่ย28 เกมชนะ 8 เสมอ 7 แพ้ 13 มีเพียงแค่ 31 แต้มรั้งอันดับที่ 16 ของตารางส่วนโตเกียวเวดี้ผู้มาเยือนครับ 28 เกมเช่นเดียวกันชนะ 8 เสมอ 8 แพ้ 12 มี 32 คะแนนรั้งอันดับที่ 15 ก็ถือว่าตารางคะแนนนะครับยังใกล้เคียงกันอยู่นะครับนะก็ปีนี้ไม่ดีด้วยกันทั้งคู่เลยในเรื่องของอันดับตารางคะแนนนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมานะครับนะ5เกมหลังสุดรวมทุกถ้วยทุกรายการเป็นด้านของนะครับ FC โตเกียวแล้วก็โตเกียวเวดี้เนี่ยไม่เคยแพ้หรือชนะกันเลยครับเสมอ 5 เกมรวดจาก 5 เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกัน 2 เกมนะครับนะก็เป็นด้านของโตเกียวเวดี้เปิดบ้านเสมอกับ FC โตเกียวไป 2-2 แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านของ FC โตเกียวเนี่ยเสมอกันไป 0-0 ส่วนฤดูกาลนี้ครับเกมแรกเล่นกันที่บ้านของโตเกียวเวดี้ก็เสมอไป 2-2 อีกครับแล้วก็เกมนี้จะจบแบบไหนเดี๋ยวเราต้องมาดูกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของ Head to Head คู่นี้สูสีกันมากกินกันไม่ลงครับส่วนด้านของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่น FC โตเกียวครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเสมอทางด้านของนะครับนาโกย่าแกรมปัส1-1 ส่วนเกมในบ้านนัดล่าสุดพวกเขาสามารถเปิดบ้านเอาชนะอุระเรดไดมอนด์ไปได้2-1 เพราะนั้นถือว่าฟอร์มใช้ได้สำหรับ 5 เกมที่ผ่านมาส่วนทางด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างโตเกียวเวดี้ครับ5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 4 เกมหลังสุดพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับนัดล่าสุดได้บุกไปเสมอโยโกฮาม่า FC นะครับ0-0 เพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดลุงเฉียบมองว่าเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของ FC โตเกียวดูดีกว่าผู้มาเยือนอย่างโตเกียวเวดี้อยู่เล็กน้อยนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่น FC โตเกียววันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-4-2 ก็นำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างชรอตครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างด้านของนะครับนะโตกิวะแล้วก็ด้านของนะครับนะอิกาชิครับส่วนกองหน้าเนี่ยเป็นด้านของนะครับนากามูระก็ถือตัวเล่นหลักๆวันนี้น่าจะได้ลงกันครบเลยครับสำหรับเจ้าถิ่นอย่าง FC โตเกียวในการรับมือโตเกียวเวดี้นะครับส่วนด้านของโตเกียวเวดี้เองนะครับวันนี้น่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างด้านของครับมิยาฮาระนะครับรวมถึงด้านของนะครับทานิกุจิแล้วก็ตรงกลางมีทางด้านของโมริตะนะครับรวมไปถึงไซโตะแล้วก็ทางด้านของนะครับฟูคุดะส่วนหน้าเป้านะครับเป็นทางด้านของครับกองหน้าหมายเลข9อย่างโซเมโนะนะครับก็น่าจะมีชื่อออกซับเป็น11ตัวจริงเหมือนเดิมนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นนักเตะญี่ปุ่นหมดนะครับสำหรับผู้เล่นของโตเกียวเวดี้นะครับแต่เกมนี้บุกมาเยือน FC โตเกียวลุงเฉียบเชื่อว่าเป็นงานยากพอสมควรครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่า FC โตเกียวได้เล่นในบ้านนะครับประกอบกับฟอร์ม5นัดหลังเนี่ยดีพอใช้ได้แล้วก็นัดล่าสุดเล่นในบ้านสามารถเอาชนะอูระเรสได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจ FC โตเกียวน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าผู้มาเยือนอย่างด้านของโตเกียวเวดี้นะครับฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่ FC โตเกียวเจ้าถิ่นนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดให้ FC โตเกียวครับเป็นต่อโตเกียวเวดี้ผู้มาเยือนอยู่ที่ปอปาครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่า2ประตูน่าจะมีให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นกัดฟันรอลุ้นเม็ด3เพื่อรับประทานเต็มแล้วกันครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้มีโอกาสไปถึงนะสำหรับกำแพงบนส่วนการไปต่อที่ปอปาอย่างลุงเฉียบบอกครับลุงเฉียบชอบเจ้าถิ่น FC โตเกียวมากกว่าวันนี้เล่นในบ้านประกอบกับฟอร์ม2นัดหลังถือว่าโอเคทำได้ดีครับพวกเขาน่าจะทำได้ยอดเยี่ยมอีก1เกมสำหรับเกมนี้กับการเล่นในบ้านเจอกับโตเกียวเวดี้ครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับ FC โตเกียวปอปาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราข้ามฟากไปที่กันโชซิราอิตาลีครับเราไปดูเกม Monday Night ระหว่างเฮรัสเวโรนาวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกับยาด้านของเคโมเนเซ่ทีมน้องใหม่ฟอร์มแรงเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าถิ่นนะครับเฮรัสเวโรนา2เกมยังไม่ชนะใครนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาพวกเขาเสมอ1แพ้1มี1แต้มรั้งอยู่อันดับที่17นะครับส่วนร่างของเคโมเนเซ่2เกมที่เปิดฤดูกาลมาตั้งแต่เลื่อนชั้นนะครับมาเล่นซีเรียอาเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มยอดเยี่ยมครับพวกเขาชนะทั้ง2เกมมี6แต้มรั้งอยู่อันดับที่3ของตารางนะครับก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าเคโมเนเซ่นะครับผู้มาเยือนดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จะมา5เกมหลังสุดนะครับรวมทุกถ้วยทุกรายการนะเป็นด้านของนะครับเคโมเนเซ่เนี่ยชนะนะครับไป1เกมแล้วก็แพ้กับเฮรัสเวโรนาไป2เกมเสมอไป2เกมก็ถือว่า head to head ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรสำหรับ2คู่นี้เมื่อเวลาเจอกันใน5นัดหลังสุดนะครับส่วนด้านของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นเฮรัสเวโรนาพวกเขาชนะ1เสมอ3แพ้1นัดล่าสุดครับกันโชชิราอิตาลีพวกเขาบุกไปแพ้อินซีฟ้าขาวลาซิโอ4-0ส่วนด้านของนะครับผู้มาเยือนเคโมเนเซ่ครับ5เกมหลังพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับชนะ3แล้วก็เสมอไป2เกม2นัดหลังสุดฟอร์มดีสุดๆครับพวกเขาชนะรวดในศึกฟุตบอลกันโชชิราอิตาลีครับพวกเขาบุกไปชนะเอซีมิลานในนัดเปิดสนามแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านชนะซัสโซโลครับไป3-2 เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างเคโมเนเซ่ดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านของนะครับตัวผู้เล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านของเฮรัสเวโรนาวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 3-5-2 นำทัพรวมสับตัวอย่างมอนติโป้ครับกองหลังมีนูเนสนะครับรวมถึงเนลเซนส่วนตรงกลางครับก็มีด้านของนะครับเบเนเดและก็ด้านของนะครับบาดาริสนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงส่วนคู่หน้าวันนี้เหมือนเดิมครับเป็นด้านของซาราน่าจับคู่กับอามินซานะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับเจ้าถิ่นเฮรัสเวโรนาวันนี้น่าจะเกินครบกับเกมในบ้านนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับทีมฟอร์มแรงอย่างทางด้านของเคโมเนนเซ่ครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 3-5-2 เช่นเดียวกันนะครับนำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างนะครับบาชิโรโต้นะครับรวมไปถึงตรงกลางนะครับอย่างด้านของบอนโดแล้วก็ยังมีกองหน้านะครับเป็นทางด้านของนะครับวาสเกตแล้วก็ทางด้านของซานาเบียนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับผู้มาเยือนเคโมเนเซ่น่าจะมากันครบครับรวมไปถึงตัวใหม่อย่างทางด้านของจิมมี่วาร์ดี้ที่ย้ายมาจากนะครับอังกฤษอย่างเลสเตอร์ซิตี้อีกนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบหมดนะครับเคโมเนเซ่ทีมฟอร์มแรงครับเกมนี้บุกมาเยือนเฮรัสเวโรนาลุงเฉียบมองว่าพวกเขาดูดีกว่ามีโอกาสบุกมาคว้า3แต้มได้อีกนะครับส่วนทางด้านของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของนะครับเจ้าถิ่นอย่างเฮรัสเวโรนาเป็นต่อเคโมเนเซ่ครับอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเห็นด้วยครับมีโอกาสไปถึงนะครับ2ประตูยืนพื้นน่าจะมีให้เห็นนะครับรอลุ้นประตูที่3เพื่อรับทานเต็มส่วนกันไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบนะครับขอเชียร์ไปที่พระรองครับลุงเฉียบมองว่าเคโมเนเซ่มีโอกาสบุกมาแชร์แต้มจากทางด้านของเฮรัสเวโรนาได้หรือแม้กระทั่งพลิกชนะเอา3แต้มกลับบ้านได้เลยนะครับฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับพระรองครับเคโมเนเซ่บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่ฟุตบอลกันโชสราอิตาลีนะครับเราไปดูเกมระหว่างโคโม่ครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกับยันเจนัวนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 1:45 น.นะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นครับโคโม่นะครับแข่งไปแล้ว2เกมชนะ1แพ้1มี3แต้มรั้งอยู่อันดับที่9ส่วนด้านของนะครับเจนัว2เกมที่ผ่านมายังไม่ชนะใครครับเสมอ1แพ้1มี1แต้มรั้งอยู่อันดับที่15ก็ถือว่าตารางคะแนนนะครับต้องบอกโคโม่ดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนทางด้านของนะครับเฮดทูเฮดคู่นี้เจอกันมา4เกมนะครับทุกถ้วยทุกรายการเป็นทางด้านของนะครับโคโม่ชนะไป1เกมแล้วก็เสมอ3เกมก็ถือว่าเฮดทูเฮดต้องยกให้โคโม่ดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนทางด้านของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นโคโม่พวกเขาชนะ3แพ้2นัดล่าสุดบุกไปแพ้โบโลญญา1-0ส่วนเกมในบ้านนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะลาซิโอไปได้2-0นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นใช้ได้ใน5เกมที่ผ่านมาส่วนด้านของเจนัว5เกมหลังนะครับพวกเขานะครับเสมอ2ชนะ2แพ้เกมเดียวครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับยูเวนตุสไป1-0เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดลุงเฉียบมองว่าคู่นี้ดูดีนะครับนะแล้วก็ดูนะครับค่อนข้างสูสีกันพอสมควรเลยในเรื่องของฟอร์มการเล่นใน5เกมที่ผ่านมาก่อนจะมาเจอกันนะครับส่วนทางด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของโคโมลูกทีมของเชดฟันเบกัสวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับก็นำทัพโดยกองหลังอย่างรามอนนะครับรวมถึงทางด้านของตรงกลางอย่างนิโกรปาร์ตนะครับนะผู้เล่นหมายเลข10แต่ตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดาดาวรุ่งเลยครับแล้วก็ยังมีทางด้านของโรดิเกสแล้วก็ทางด้านของนะครับนะเดลาคุนยาอีก1ตัวนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบหมดสำหรับลูกทีมของเชดฟันเบกัสอย่างโคโมนะครับเกมนี้เล่นในบ้านลุงเฉียบมองว่าอันตรายเสมอนะครับสำหรับโคโมเมื่อเวลาอยู่ในบ้านของตัวเองส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างเจนัววันนี้น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะครับนำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างโยฮันวาสเกสนะครับรวมถึงด้านของอารอนมาตินส่วนตรงกลางนะครับนำทัพโดยคาโบนี่ครับรวมถึงด้านของสแตนชิอูครับมิดฟิลด์ทีมชาติโรมาเนีย ส่วนหน้าเป้าเป็นโครมโบนะครับอยู่เหมือนเดิมนะอ่ะดูจากตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าเจนัวตัวผู้เล่นหลักๆเองก็น่าจะมาเต็มเช่นเดียวกันครับแต่เกมนี้บุกมาเยือนโคโมถึงถิ่นของโคโมเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเป็นงานยากพอสมควรที่จะบุกมาคว้าคะแนนออกจากถิ่นของพวกเขานะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบจะมองว่าโคโมดูดีกว่าผู้มาเยือนอย่างเจนัวนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดไม้โคโมครับเป็นต่อเจนัวอยู่ที่ 0.5-1 กำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ใครจะไปดูให้ดีนะครับลุงเฉียบไม่ค่อยแนะนำนะส่วนการไปต่อที่ 0.5-1 ลุงเฉียบมองว่า1ประตูกับโคโมลุงเฉียบมองว่ามีครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาน่าจะปิดจ็อบคว้า3คะแนนในบ้านของตัวเองได้เหนือเจนัวนะครับฉะนั้นเกมนี้ให้อยู่ไปกับโคโมเจ้าถิ่นบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่ลาลิก้าของสเปนครับเราไปดูเกมระหว่างไอโนแก้วครับเอสปันยอนเปิดบ้านรับมือการเยือนมายอร์กาเกมคู่นี้คิกออฟประตี2นะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นเอสปันยอนครับ3เกมเปิดฤดูกาลมาครับฟอร์มดีสุดๆพวกเขาชนะนะครับ2เกมแล้วก็เสมอ1เกมยังไม่แพ้ใครมี7แต้มรั้งอันดับที่6ส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างมายอร์กา3เกมที่ผ่านมาพวกเขายังไม่ชนะใครเลยครับเสมอ1แพ้2มีแต้มเดียวครับรั้งอยู่อันดับที่18ของตารางอยู่ในโซนตกชั้นก็ถือว่าตารางคะแนนนะครับต้องบอกว่าเอสปันยอนเจ้าถิ่นดูดีกว่าส่วนในเรื่องของเฮดเวสคู่นี้จะมา5เกมหลังสุดรวมทุกถ้วยทุกรายการครับถือว่าเป็นทางด้านของเอสปันยอนทำได้ดีกว่าครับชนะไปทั้งหมด3เกมแล้วเป็นการเล่น3เกมในบ้านนะครับคว้าชัยได้ทั้ง3เกมเลยส่วนอีก2เกมเนี่ยแพ้กับมายอร์กาไป1ครับเสมอไป1ก็ถือว่าเฮดเวส5เกมหลังสุดเมื่อเวลาเจอกันต้องยกให้เอสปันยอนดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจครับเอสปันยอน5เกมหลังเนี่ยฟอร์มดีสุดๆพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับชนะ3แล้วก็เสมอ2นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะโอซาซูน่าไปได้ 1-0 นะครับส่วนทางด้านของมายอร์กา5เกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะ1เสมอ2แพ้2นัดล่าสุดบุกไปแพ้เรอัลมาดริดนะครับ2-1เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องยกให้ทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างเอสปันยอนดูดีกว่านะครับก่อนจะมาเจอกันนะส่วนร่างของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับไอ้นกแก้วเอสปันยอนวันนี้น่าจะมาในระบบเก่งนะครับ 4-2-3-1 นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างรูบิโอครับรวมไปถึงซานเชสแล้วก็ตรงกลางนะครับมีทางด้านของ โรซาโน่นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของกองหน้าอย่างโรเบโตนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับน่าจะอยู่ครบหมดสำหรับเอสปันยอนอยู่ในช่วงที่มั่นใจครับเปิดหัวมา3เกมเก็บได้7คะแนนนี่ถือว่าไม่ธรรมดาส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างมายอร์กานะครับออกสตาร์ทไม่ดีวันนี้น่าจะมาในระบบเดิมครับ 5-3-2 ก็นำทัพมาโดยนะครับผู้รักษาประตูอย่างทางด้านของโรมันครับกองหลังอย่างโทนี่ราโต้ครับตรงกลางอย่างทางด้านของนะครับปาโบตอเรสนะครับแล้วก็เซโกดาแดส่วนหน้าเป้าวันนี้ก็ฝากความไว้ที่ทางด้านของมูริกีนะครับกองหน้าชาวโคโซก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆของมายอร์กาน่าจะมากันเต็มเลยครับแต่เกมนี้บุกมาเยือนเอสปันยอนที่อยู่ในช่วงที่มั่นใจลุงเฉียบมองว่าเกมนี้มีโอกาสที่เจ้าถิ่นอย่างเอสปันยอนน่าจะเก็บคะแนนในบ้านของตัวเองได้นะครับลุงเฉียบมองว่ามายอร์กายังหาจุดของตัวเองไม่เจอนะครับเกมนี้น่าจะยังลำบากพอสมควรในการบุกมาเยือนเอสปันยอนนะครับให้มองไปที่เอสปันยอนจะดูดีกว่านะส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้นะครับเปิดมาให้เอสปันยอนเป็นต่อมายอร์กาผู้มาเยือนอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่2 2.5 2.5 กำแพงบนเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ลุงเฉียบไม่เห็นด้วยนะครับนะลุงเฉียบมองว่าเกมนี้อึดอัดพอสมควรครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ใครจะไปก็ดูให้ดีหน่อยแล้วกันส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจเจ้าถิ่นเอสปันยอนมีโอกาสนะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะทางด้านของมายอก้าได้ครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้อยู่ไปกับเจ้าถิ่นเอสปันยอนที่การไปต่อปอปาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูเกมออสเตรเลียนสวีเดนครับหรือลีกสูงสุดของสวีเดนกันบ้างนะครับเราไปดูเกมระหว่าง AK Solna ครับเปิดบ้านเจอกับบอมมาปอคาน่าเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่น AK Solna 22 เกมครับชนะ 11 เสมอ 7 แพ้ 4 มี 40 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 3 ถือว่าฟอร์มดีเลยทีเดียวฤดูกาลนี้นะครับส่วนบอมมาปอคาน่าครับ22 เกมเช่นเดียวกันชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 12 มี 26 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 9 ก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่า AK Solna ดูดีกว่านะครับส่วนร่างของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดทุกถ้วยทุกรายการเป็นร่างของ AIK Solna ครับชนะไป 3 เกมเสมอไป 1 เกม แล้วก็แพ้กับบอมปอคาน่าไป 1 เกม เพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของนะครับ Head to Head 5 เกมหลังสุดต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่าง AIK Solna ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ 5 เกมหลังสุด AIK Solna เจ้าถิ่นนะครับพวกเขาแพ้ 2 แล้วก็ชนะ 3 เกมหลังสุดชนะรวดนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะซิริอุสไป2-1 ส่วนร่างของผู้มาเยือนอย่างบอมปอคาน่า 5 เกมหลังสุดพวกเขานะครับชนะ 2 แพ้ 3 นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับฮัมมาบี้ไป4-1 เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดลุงเฉียบมองว่าเจ้าถิ่นนะครับอย่าง AIK Solna ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นอย่าง AIK Solna ครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 5-4-1 เหมือนเดิมนำทัพมาโดยนะครับตัวเล่นหลักๆไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างทางด้านของเบนโควิสนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างด้านของอายารีครับแล้วก็ยังมีกองหน้าอย่างด้านของนะครับฟาเตเคอร์นะครับก็น่าจะได้ออกซ้ายเป็นตัวจริงเพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับลุงเฉียบมองว่าตัวเล่นหลักๆเจ้าถิ่นอย่าง AK Solna อยู่ครบพวกเขายังต้องการ3แต้มเพื่อรักษานะครับพื้นที่ของฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าอยู่นะลุงเฉียบมองว่าพวกเขาเต็มที่แน่นอนกับเกมในบ้านเกมนี้นะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านของบอมปอคาน่าพวกเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรครับอยู่กลางตารางวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-4-2 เหมือนเดิมก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างโอลิเวอร์เซนเดนนะครับรวมถึงตรงกลางอย่างด้านของครับสตาร์นะครับแล้วก็ยังมีกามาร่าส่วนกองหน้าเนี่ยก็มีด้านของครับนะอาราโบก็น่าจะได้ออกซ้ายเป็นจริงนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับของบอมปอคาน่าเองก็น่าจะขนมาครบเช่นเดียวกันแต่เกมนี้การบุกมาเยือน AK Solna เป็นเรื่องยากมากๆในการที่จะเก็บคะแนนออกไปลุงเฉียบมองว่า AK Solna ดูเหนือกว่าผู้มาเยือนอย่างบอมปอคาน่าค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของ AK Solna ครับเป็นต่อบอมมาปอคาน่าอยู่ที่ครึ่งเจ้าตัวกำแพงมาบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5 กำแพงมาบนเกมนี้ครับลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่อาจจะจบที่ 2 ประตูนะครับใครจะไปก็ดูให้ดีลุงเฉียบขอเตือนไว้ก่อนส่วนการไปต่อที่ครึ่งเจ้าตัวเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจ AK Solna มีโอกาสเปิดบ้านนะครับเอาชนะทางด้านของบอมปอคาน่าได้ครับไม่ว่าจะ 1-0 หรือ 2-0 แต่ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาชนะแน่ครับให้มองไปที่ AIK Solna บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลออสเตรเลียนขันสวีเดนครับเราไปดูเกมระหว่างฮักเคนเปิดบ้านเจอกับทางด้านของโกเทนเบิร์กเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืน 10 นาทีนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นฮักเคนครับ22 เกมชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 10 มีเพียงแค่ 26 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 10 ของตารางส่วนทางด้านของโกเทนเบิร์กผู้มาเยือนนะครับ22 เกมชนะ 12 เสมอ 2 แพ้ 8 มีทั้งหมด 38 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 6 ก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่าโกเทนเบิร์กดูดีกว่าและพวกเขายังมีลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปอยู่นะครับตามหลังอันดับที่ 3 อย่างเอเคโซนาเพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นเองนะครับก็ถือตารางคะแนนต้องยกให้โกเทนเบิร์กผู้มาเยือนดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้จะมา 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นร่างของฮักเคนชนะไป 3 เกมโกเทนเบิร์กชนะไป 1 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับก็ถือ Head to Head 5 นัดหลังสุดต้องยกให้ฮักเคนดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นฮักเคนพวกเขาชนะ 3 นะครับแพ้ 2 นัดล่าสุดในเล่นฟุตบอลถ้วยนะครับเจอกับทีมดิวิชั่นล่างๆเนี่ยพวกเขาสามารถเอาชนะไปได้ถึง 8-0 เลยนะครับแต่ว่าการเจอกับทีมในลีกเดียวกันเองเนี่ยในศึกออสเตรเลียนขันสวีเดนนัดล่าสุด พวกเขานะครับนะบุกไปแพ้ GAIS โกเทนเบิร์กนะครับที่2-1 เพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของฟอร์ม 5 นัดหลังเนี่ยก็ยังกระท่อนกระแท่นพอสมควรสำหรับฮักเคนส่วนโกเทนเบิร์ก 5 เกมหลังสุดครับฟอร์มดีมากๆพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับชนะ 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะวาเนโมไป 1-0 เพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดลุงเฉียบยกให้ผู้มาเยือนอย่างโกเทนเบิร์กดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างฮักเคนนะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของฮักเคนวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-4-2 นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สาวตัวยิงลินเดอร์ครับกองหลังอย่างทางด้านของนะครับซามูเอลเซนแล้วก็ทางด้านของกุตาเซนนะครับส่วนตรงกลางนะครับมีทางด้านของดาโบครับรวมถึงลินเบิร์กแล้วก็กองหน้านะครับเป็นทางด้านของนะครับเดมเบ้ก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับของฮักเคนวันนี้น่าจะอยู่ครบกับเกมในบ้านนะครับแต่การเจอกับโกเทนเบิร์กในช่วงนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเป็นงานยากสำหรับพวกเขาแน่ๆครับส่วนด้านของโกเทนเบิร์กเองนะครับนะผู้มาเยือนวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-3-3 นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างสเวนเซนครับรวมไปถึงซานโตสแล้วก็ตรงกลางนะครับมีทางด้านของนะครับทอนดาเซนส่วนกองหน้าเนี่ยก็ฝากความไว้ที่ทางด้านของนะครับเฟนเกลกองหน้าตัวเก่งน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงนะครับเพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับลุงเฉียบมองว่าโกเทนเบิร์กเองมาเต็มที่แน่นอนครับเขาไม่ได้กลัวทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างฮักเคนอยู่แล้วเพราะว่าปีนี้ฮักเคนฟอร์มไม่ดีเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสที่โกเทนเบิร์กจะบุกไปคว้าแต้มได้จากฮักเคนเกมนี้ลุงเฉียบขอมองไปที่โกเทนเบิร์กผู้มาเยือนจะดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ฮักเคนครับเป็นต่อโกเทนเบิร์กอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่3ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับฮักเคนเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างบ่อยแล้วก็มีประตูได้แหละแต่ว่าเสียบ่อยเหลือเกินนะครับส่วนโกเทนเบิร์กเองปีนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเรื่องของการทำประตูนะครับเพราะนั้นเกมนี้3ประตูลุงเฉียบมองว่ามีให้รอลุ้นประตูที่4เพื่อรับประทานเต็มนะครับในเรื่องของกำแพงบนนะส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์พระรองครับลุงเฉียบขออยู่ไปกับโกเทนเบิร์กลุงเฉียบมองว่าพวกเขามีดีพอที่จะบุกไปแชร์แต้มได้จากทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างฮักเคนครับบอกได้เลยค่ำคืนนี้โกเทนเบิร์กเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันนะครับเราจะไปกันที่ช่วงเช้าบ้างครับไปดูบราซิลซีรีเอนะครับระหว่างทางด้านของบาเฮียเปิดบ้านรับมือการเยือนคูไซโรเกมคู่นี้คิกออฟเวลา6โมงเช้าเลยนะครับในส่วนของตารางคะแนนบราซิลซีรีเอครับเจ้าถิ่นคูไซโร22เกมชนะ13เสมอ5แพ้4มี44แต้มรั้งอยู่อันดับที่3ของตารางส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างบาเฮีย20เกมชนะ10เสมอ6แพ้4มีทั้งหมด36แต้มรั้งอยู่อันดับที่5ก็ถือตารางคะแนนยังคงใกล้เคียงกันอยู่ส่วนบาเฮียแข่งน้อยกว่าทีมอื่นอยู่นะครับ 2-3 เกมเลยทีเดียวส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เจอมา5เกมหลังสุดนะครับเป็นด้านของคูไซโรชนะไป2เกมเสมอ2เกมแล้วก็แพ้กับบาเฮียไป1เกมก็ถือว่า head to head ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเก่งในบ้านใครบ้านมันนะส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นบาเฮียพวกเขาชนะ3แพ้2นัดล่าสุดเนี่ยเล่นศึกฟุตบอลถ้วยนะครับบราซิลคัพพวกเขาบุกไปแพ้ฟูมินิเซ่ 2-0 ส่วนเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขานะครับชนะคู่แข่งไป 5-1 5-0 ในบ้านของตัวเองนะครับส่วนด้านของนะครับคูไซโร5เกมหลังสุดถือว่าฟอร์มดีสุดๆพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับชนะ4แล้วก็เสมอ1-4 นัดหลังสุดชนะรวดนัดล่าสุดเล่นบราซิลครับเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมิเนโรไป2-0 เพราะนั้นดูจากตัวนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าผู้มาเยือนอย่างคูไซโรดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างบาเฮียนะครับส่วนด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นอย่างบาเฮียวันนี้น่าจะอยู่กันครบแล้วครับสำหรับผู้เล่นตัวจริงก็มาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นำทัพโดยนะครับผู้รักษาประตูอย่างโรนัลโดกองหลังอย่างดูอาเต้ครับรวมถึงมิงโก้แล้วก็จิลแบโตนะครับส่วนตรงกลางครับนำโดยกัปตันทีมตัวเก๋าอย่างเอเวอร์ตันลิเบโรนะครับรวมไปถึงเจนลูก้าแล้วก็กองหน้าอย่างวิลเลียมโจเซ่อดีตผู้เล่นของทางด้านนะครับนั่นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็ทางด้านของเรอัลโซเซดัดนะครับก็มาค้าแข้งอยู่ที่บราซิลแล้วนะก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบนะครับสำหรับบาเฮียนะส่วนร่างของผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านของคูไซโรวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนำทัพโดยผู้รักษาประตูจอมเก๋าอย่างคาซิโอครับกองหลังก็มีบูเอโน่ครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างทางด้านของนะครับลูคัสโลเมโลแล้วก็ลูคัสซิวานะครับแล้วก็ริมเส้นเนี่ยมีคริสเตียนกับทางด้านของเวนเดอร์เซนส่วนกองหน้าตัวต่ำนะครับหรือว่าหน้ากลางรุกนะครับก็เป็นทางด้านของมาเตอุสเปเรล่าหน้าเป้าเป็นไคโอโจเก้นะครับนะก็ถือว่าเป็นกองหน้าตัวเก่งเลยสำหรับโจเก้20 ประตูแล้วครับสำหรับฤดูกาลนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับสำหรับกองหน้าดาวรุ่งคนนี้นะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆของคูไซโรเองก็น่าจะอยู่ครบแต่เกมนี้การบุกมาเยือนบาเฮียพวกเขามีสถิติไม่ดีนักเมื่อเวลามาเล่นในบ้านของบาเฮียลุงเฉียบมองว่าเกมนี้มีโอกาสที่พวกเขาจะพลาดท่านะครับนะลุงเฉียบจะมองว่าบาเฮียเล่นในบ้านก็ยังแข็งแกร่งเสมอนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้นะครับทางด้านของบาเฮียและก็คูไซโรเนี่ยอยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูน่าจะมีให้เห็นรอลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มนะครับส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันเกมนี้ลุงเฉียบวัดใจขออยู่กับเจ้าถิ่นบาเฮียครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมในบ้านพวกเขาไม่ธรรมดาแล้วมีสถิติที่ดีกว่านัดล่าสุดที่เล่นในบ้านเจอกับคูไซโรพวกเขาเปิดบ้านถล่มคูไซโรไปถึง 4-1 นะครับเพราะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับบาเฮียครับเสมอไหนเสมอกันบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับจบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลทั้ง 7 คู่ในค่ำคืน Monday Night หรือว่าวันจันทร์ที่ 15 กันยายนนะครับคู่แรกไปเชียร์ FC โตเกียวครับคู่ที่ 2 เคโมเนนเซ่คู่ที่ 3 โคโม 4 เอสปันยอน 5 เอเคโซนา 6 โกเทนเบิร์กแล้วก็ 7 อยู่ไปกับบาเฮียนะครับส่วน 3 ตัวนึงเฉียบชอบ 3 ตัวติดดาวนะครับตัวแรกเป็นเคโมเนนเซ่ตัวที่ 2 โคโมครับ3อยู่ไปกับเอสปันยอนแล้วนี่คือแนวทางทั้งหมดนะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันในใจฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในทุกคลิปน่าช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ในระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับนะสามารถเข้ามารับกับลุงเฉียบได้เลยครับ5กลุ่ม 2,000 กว่าชีวิตมีแนวทางฟุตบอลสดให้ตลอดทั้งวันรวมไปถึงชุดโครงการตัวเน้นตัววีต่างๆที่ลุงเฉียบจะมอบให้ในทุกๆวันนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมประกันทีมเน้นมอบให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับพี่ๆสามารถเข้ามาได้เลยครับนะไม่ได้เสียอะไร @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับส่วนใครอยากก็ไม่ต้องพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะได้เลยนะครับนะลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ